รายการธรรมรสธรรมรัฐเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเถิดเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัฐนำท่านผู้ชมมาที่หอศิลป์พุทธะ Buddha Art Gallery ธรรมสภาสถาบันบรรลือธรรมศูนย์หนังสือพระพุทธศาสนาค่ะเพื่อรับฟังการบรรยายธรรมจากท่านเจ้าคุณพระราชวิจิตรปฏิภาณผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพพวรารามกรุงเทพมหานครซึ่งในวันนี้นะคะท่านเจ้าคุณจะได้บรรยายธรรมในตอนพิพิธภัณฑ์มหาบุรุษค่ะจะมีเนื้อหาสาระธรรมอย่างไรบ้างนั้นติดตามรับชมได้ในรายการค่ะ
เชิญมาฟังธรรมให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเถิดเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่คุณวิชาวุฒิสุขธรรม คุณอนันต์สุริยการ คุณวรรณีสุริการซึ่งเป็น เขาเรียกเป็นภรรยาใช่ไหม ถ้าเป็นพระเขาเรียกโยมผู้หญิงของคุณอนันต์ ก็คือเมียนั่นแหละนะ <laughs> ก็นั่นแหละ คือภาษาพระต้องใช้ให้ถูกใช่ไหม ถ้าคุณอนันต์บวชพระ และยังไม่ได้เลิกกับโยมผู้หญิง บวชพระไปแล้วเขาไม่เรียกเมียพระ เขาเรียกโยมอุปถาก นะ เขาเรียกโยมอุปถากถ้าเป็นแฟนกันเฉยๆแล้วมาบวชพระ เขาเรียกสีกา เขาไม่เรียกกิ๊กพระ แต่ถ้าอาตมาบวชมานานๆแล้วมีผู้หญิงมาเกาะแกะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาไม่เรียกสีกาเขาไม่เรียกอุบาสิกาเรียกนางมาร นะเพราะฉะนั้นเขาเรียกกันให้ถูกเอามือลง คุณวิษณุเอมประณีต เนี่ยวิษณุนะเนี่ยนะ เจอตั้งนานไม่ค่อยรู้จักไม่ได้ไม่ เคยเรียกรู้จักคุณแต่หน้าไม่เคยรู้จักชื่อนะฮะ อาจารย์ปัญญาใช้บางอย่าง ดูหน้าตาไม่ค่อยเป็นอาจารย์เท่าไหร่นะฮะ หลังไว้ผมไหว้พระมันเป็นอาจารย์คนนะ <laughs> แล้วก็คุณ อะไรแล้วเนี่ยรัศนัน ขาดอยู่คนหนึ่งคือคุณสิทธิรักษ์สุขธรรม วันนี้อาตมาก็ มาเยี่ยมชม หอศิลป์พุทธของ สำนักพิมพ์ธรรมสภา หรือสถาบันบรรลือธรรม เพราะเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2556 เราได้ประกอบพิธีการเปิดหอศิลป์คือแห่งนี้ อาคารแห่งนี้ซึ่งคุณ สุทธิธรรมกับคุณวิชาวุฒิได้ร่วมกัน จัดสร้างหอศิลป์ขึ้น โดยการซื้ออาคาร ก็ราคาก็เท่ากับโบสถ์มั้ง คุณวิชาวุฒิ ฮะมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย22 ล้านก็สร้างโบสถ์เล็กๆได้หลังนะโบสถ์พอดีพอดีสวยๆนะฮะ ได้หลังหนึ่งเพื่อเป็นที่ประดิษฐาน เรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่ง สำนักพิมพ์ธรรมสภาก็พิมพ์หนังสือ ลองประมาณดูว่าสำนักพิมพ์ที่พิมพ์หนังสือธรรมะเนี่ย ดังที่สุดก่อน 2,500 ก็คือสำนักพิมพ์สธรรมภักดีใช่ไหม อยู่ถนนข้าวสาร ต่อมาก็เป็นลูกสธรรมภักดี สำนักพิมพ์ก็ ร่วงโรยไปตามอายุ ตามกฎไตรลักษณ์คือขาดผู้ที่รังสรรค์ ความจริงผู้สร้างสรรค์มันมีเยอะท่าน แต่บางทีเด็กรุ่นหลังเนี่ยไม่เข้าใจว่าไอ้คำว่ารัง ผู้ที่ก่อตั้ง ยากมาก อะไรจะก่อตั้งเนี่ยก็ลองปลูกต้นไม้กันดูใช่ไหม เคยปลูกต้นไม้ไหมโยมผู้หญิง เป็นไงมันไวไหม มันขึ้นเร็วไหมฮะ ไม่ได้เร็วก็มันจะผลิดอกออกผลนะฮะ พอคนมาเอาผลไม้มันตัดนู่นตัดนี่ทิ้งไปแล้วมันก็ปล่อย สำนักพิมพ์สอนธรรมภักดีก็เหมือนกันเป็นสำนักพิมพ์ที่น่าเสียดาย มีหนังสือที่เป็นลิขสิทธิ์ดีๆเยอะ แล้วก็มีความคิดในการที่ ทำพระพุทธศาสนาเช่นพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกฉบับสอนธรรมภักดีเนี่ย เขามีความคิด เขาคิดว่าพระเนี่ยทำอย่างไรจะเทศได้ ถ้าพระไตรปิฎกที่เราขายกันเนี่ยที่พระท่านทำเนี่ยเทศไม่ได้นะ ต้องอ่านแล้วไปเทศ แต่เฉพาะฉบับสอนธรรมภักดีเนี่ยท่านแต่งเป็นสำนวนเทศ ถ้า คุณวิษณุคุณปัญญาลองไปอ่านดู จะแตกต่างจากสำนวนตามที่อะไรฮะ อาจารย์ปัญญาแต่งหนังสือแล้ว45 พระพรรษา ของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะ อันนี้เราเป็นวิชาการ แต่ศัพท์สำนวนในการเทศมันคนละแบบกัน มันคนละแบบกัน แต่ว่าเนื่องจากว่า แล้วก็พิมพ์เป็นคัมภีร์เทศซึ่งจริงๆแล้วมีคุณค่า พอพระจับคัมภีร์ตั้งนะโมได้ก็เทศได้เลย เราเทศได้เลยฮะ แล้วก็มีสำนักพิมพ์ท่าพระจันทร์ ก็จะทำแบบเดียวกันกันไหนมันยาวไม่จบภายใน45 นาที ก็จะมีการที่2 3 4 5 จนจบ สำนักพิมพ์นั้นก็ร่วงโรยไปก็ต่อมาก็มีสำนักพิมพ์ อีกหลายๆแห่งพยายามก่อตั้งขึ้น แต่บางทีก็เป็นแค่โรงพิมพ์ ก็เพิ่งมาเจอสำนักพิมพ์ธรรมสภานี่แหละ ที่เป็นสำนักพิมพ์ ก็ถือว่าใหญ่สุดมั้งตอนนี้นะ ในหนังสือพุทธศาสนาใหญ่สุดไหมฮะ คือหนังสืออื่นนี่ก็ใครมาจ้างพิมพ์ก็ไม่เอาละ
ครับ ทำแต่หนังสือพระพุทธศาสนา
ทำแต่หนังสือพุทธศาสนา หนังสือพุทธศาสนาที่สำนักพิมพ์อื่นพิมพ์จะมาฝากขายก็ได้แต่ก็ดูที่มาที่ไป มีการตรวจสอบเพราะเดี๋ยวจะเพี้ยนพุทธพจน์ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เมื่อสำนักพิมพ์คิดกันว่า แต่ว่าอาตมาถ้าอนุโมทนาอย่างหนึ่งนะว่า มันเกิดจากเชื้อสาย นะเพราะว่า บิดาของคุณสุทธิธรรมกับคุณวิชาวุฒิเนี่ย เป็นท่านเจ้าคุณ อะไรนะ พระสุธรรมเมธีนะฮะเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัด อุตรดิตถ์ แล้วก็ตั้งธรรมสภาขึ้นในสมัยเป็นเจ้าคณะจังหวัด ซึ่งท่านก็คงศึกษาใช้คำว่าธรรมสภาก็คือ คงจะเลียนแบบสุธรรมสภาศาลาใน อะไรในมัคคมานพในเรื่องพระอินทร์น่ะ ที่ผู้ชาย33คนสร้างศาลา แล้วก็ไม่ให้ผู้หญิงร่วมนะ ทำประโยชน์ตอนนั้นไม่มีพุทธเจ้า และศาลาก็มี4มุกใน1มุกก็จะมีกระดาน33แผ่น ใหญ่ๆเลย ซึ่งตอนนั้นป่าไม้ยังไม่มีกฎหมายฮะสมัยก่อน แล้วเขามีตกลงนี้ถ้าคนเจ็บคนนี้ มาแล้วนะนอนที่กระดานแผ่นของใครคนนั้นต้องดูแลคนเจ็บ ถ้าสมณะมาอันนี้เป็นส่วนสมณะต่างหากสมณะชีพราหมณ์มา ถ้าท่านพักบนกระดานของใครครอบครัวนั้นก็ต้องปฏิบัติ ถ้า เทศ อันนี้ปฏิบัติรวม ท่านก็จะตั้งกฎเกณฑ์กันอย่างนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ การที่เป็น โรงยา เพราะฉะนั้นคุณพ่อของคุณวิชาวุฒิกับคุณสุทธิลักษณ์ ก็เป็นพระแล้วก็ศึกหาลาเพศด้วยความจำเป็น เพราะว่าเป็นโรคกระเพาะ หมอเขาให้กินข้าวเย็น แต่ท่านไม่ยอมใช่ไหมฮะ ท่านไม่ยอม นี่เขาเรียกว่าอะไรฮะ ยอมศึกก็เลยจำเป็นต้องศึก ไม่ใช่ศึกเพราะว่ามันเป็น บุพเพสันนิวาสอะไรแบบนั้นนะฮะ ไม่ได้มีข้อแก้ตัวคือเป็นเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยไปกินข้าวเย็นเนี่ยมันอายพระ ซึ่งความจริงแล้วกว่าจะบวชมาเป็นพระได้เนี่ยโยมอนันต์โยม วันนี้ก็ต้องเข้าใจท่านผู้ชมต้องเข้าใจมันก็ต้องกินข้าวเย็นกันบ้างละ เป็นเณรมันก็ต้องกินข้าวเย็น เพราะพระเณรมันไม่ได้อะไรอย่างที่ตั้งใจนะให้ท่านผู้ชมเข้าใจอาตมาเป็นเณรก็กินข้าวเย็น เอาจริงๆฮะ กินกลางทุ่งบ้างแอบกินในเรือบ้างแอบไปกินกันในส้วมบ้าง นะไปลอยคอกินในน้ำบ้างเพราะว่าพระเณรไม่ได้อะไรอย่างที่คนสมัยก่อนมันจน ตอนนี้คุณหลวงพ่อท่าน ไม่ยอมท่านก็เลยต้องศึกหาลาเพศไป ต่อมาก็มามีลูกกี่คนนะ
4 คนครับ
4 คนตอนนี้ไอ้เลือดตัวเนี้ย จิตวิญญาณตัวนี้กับการสวดมนต์ไหว้พระตามที่ท่านทำเนี่ย เมื่อลูกโตขึ้นมาแล้วเขาเรียกอะไรฮะเชื้อมันก็ไม่ทิ้งแถว อาตมาถึงบอกว่าถ้าเลือดดีวิญญาณดีนะฮะ ต่อให้มันกำพร้าวันหนึ่งมันต้องดีคนเราอะ ถ้าเลือดไม่ดีนะถ้าพ่อแม่มันไม่ดีทั้งคู่นะเอาลูกไปทิ้งนะอันตราย เลือดมันไม่ดีวิญญาณมันไม่ดี เวลาเอาไปเลี้ยงเขาแล้วบางทีตอนเล็กๆดูดีท่านแต่พอโตขึ้นกลายเป็นไม่ดี ตอนเล็กๆดูน่ารักเชียวหลายๆคนที่อาตมาเห็น พอโตขึ้นไม่ดี แต่นี่ ลูกของ อดีตท่านเจ้าคุณท่านก็ เชื้อไม่ทิ้งแถวก็เลือดดี ก็เลยมาก่อตั้งสำนักพิมพ์ธรรมสภาขึ้น แล้วตั้งสถาบันบรรลือธรรมขึ้นซึ่งอาตมาก็ เห็นหนังสือที่แรกเลยนะฮะ โอ้โหพิมพ์หนังสือกันขนาดนี้เหรอเนี่ย เย็บกี่ แล้วหลังปกนะเขาไม่ได้เขียนว่าราคาขายนะ เขาเขียนว่า ให้ทำบุญใช่ไหมทำบุญ เล่มละเท่านั้นเท่านี้ หนังสือแปลกแทนที่บอกราคาขายทำบุญอ๋อ เหมือนคุณอนันต์ไปซื้อพระพระนี่เขาเรียกซื้อไหม
เช่า
เช่า ถ้าทางคนทางใต้เขาไม่เรียกเช่าเขาเรียกเปลี่ยน เปลี่ยนคือเอาเงิน มาให้วัดแล้วก็เปลี่ยน อันนี้ก็ใช้คำว่าแหละทำบุญกรุณาร่วมทำบุญ แล้วมาดูหนังสืออย่างนี้แล้วก็นึกถึงหนังสือในประเทศจีนญี่ปุ่นหรือฝรั่งโอ้ การทำหนังสือนี่เขาประสงค์อยู่เป็นร้อยร้อยปี เพราะฉะนั้นก็เลยติดตามหนังสือของธรรมสภาเรื่อยมา แล้วก็ ขอร้องให้พิมพ์ คราวนี้ต่อมาก็เมื่อพี่น้องเขาคุยกัน ก็เลยมา ตั้งโรงทานขึ้นโดยภรรยาคุณสุธิรักษ์ มาเป็นแม่ครัวทุกวันพระนะฮะท่านผู้ชม ผ่านมาจะมากินก็ได้ตั้งแต่กี่โมงนะ
แต่7 โมงเช้าถึงบ่าย
ถึงบ่ายโมง ก็จะมากินก็ได้ทุกวันพระ แม่ชงแม่ชีมาได้เพราะว่าถ้าเป็นแม่ชีเป็นพระเราก็ไม่ให้เกินเที่ยง อันนี้ก็เป็นโรงทานก็คือที่เราขายหนังสือ โรงธรรม คราวนี้พุทธทาสนี่ท่านมีโรงอะไร
โรงมรสพทางวิญญาณ
โรงมรดกทางวิญญาณ ก็คือเป็นเรื่องของพุทธเจ้าเป็นปริศนาธรรม เพราะฉะนั้นก็คงคิดในแนวเดียวกัน ก็เลยได้ซื้ออาคารนี้แล้วก็ตั้งเป็น ละหอศิลป์พุทธะ ซึ่งใช้มูลค่าแพง มาก ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ได้หอศิลป์พุทธะนี้ หลักของหอศิลป์พุทธะก็คือ การที่จะอัญเชิญรูปพุทธเจ้า ซึ่งเป็นจิตรกรรม เอามาประดิษฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตรกรรมที่เป็นหลักของหอศิลป์พุทธะนี้ที่ท่านผู้ชมจะเห็นในภาพนั้น ก็เป็นภาพ ซึ่งเป็นภาพใหม่ เดิมทีเดียวเราก็เห็นจิตรกรรมฝาผนังตามวัดวาต่างๆเยอะแยะแต่ก็ไม่มีใครหันหน้าไปดู สธรรมภักดีก็พิมพ์เรื่องนรกสวรรค์แล้วก็ขาย เดี๋ยวนี้ก็เลิกพิมพ์แผ่นใหญ่ไปแล้วที่จะติดตามวัด เพราะฉะนั้น วันหนึ่งอาตมาก็ไปเจอคุณอนันต์ที่ภูพิงราชนิเวศใช่ไหม กี่ปีแล้วคุณอนันต์
ครับโอ้หลายปี สัก4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปีที่แล้วนะฮะอาตมาไปบรรยาย แล้วก็ไปเจอคุณอนันต์ที่นั่น แล้วก็แนะนำตัวกันเสร็จไปสอนภาษาอังกฤษใช่ไหม
สอนภาษาอังกฤษครับ
จบอะไรมาคุณอนันต์
อ๋อ ผมจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
เอาแล้วไปเก่งภาษาอังกฤษมาจากไหน
เก่งภาษาอังกฤษเพราะว่าได้ทุนปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษครับ ครับที่มหาวิทยาลัยเรดดิ้งครับ
ออกประเทศอังกฤษ ก็คุยกันไปคุยกันมาคุณวิชาวุฒิ คุยกันไปคุยกันมาคุณอนันต์ก็ส่งแผ่นพับให้ชุดหนึ่งบอกท่านเนี่ย เป็นรูปที่ลูกชายผมวาด อาตมาเห็นที่แรกปุ๊บ บอกเอ้า จำได้ไหมฮะอาตมาพูดเอ้ย การวาดภาพแบบนี้นี่มันเป็นมุมโปสเตอร์ภาพยนตร์นะ ถูกไหมฮะ ซึ่งยังไม่มีใครทำ เพราะส่วนใหญ่เราวาดภาพแบนๆใช่ไหม เคยไปดู อาจารย์วิษณุเคยเข้าวัดบ่อยไหม มันก็เป็นแบนติดฝาผนังนะฮะ เป็นจิตรกรรมแบบอะไร สองมิติฝาผนัง แล้วก็มีคนอื่นวาดภาพเหมือนกัน ก็จะเป็นเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นการประกวดอะไรจิตรกรรมบัวหลวงอะไรก็ตามก็จะเป็นเหมือนกับลอกฝาผนังออกมา ส่วนใครจะเติมอะไรก็แล้วแต่ แต่พออาตมาเห็นปุ๊บ บอกคุณอนันต์ว่านี่มันมุมภาพยนตร์มันโปสเตอร์ภาพยนตร์นี่นะเนี่ย ภาษาฝรั่งเรียกว่าเห็นรูปปั๊บแล้วมัน attract ใช่ไหม attract ก็เลยเปิดดูทุกภาพ แล้วคุณอนันต์ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังไหนลองเล่าให้ฟังซิว่า เรื่องของลูกชายชื่ออาจารย์กฤษณะสุริการเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างไรจิตรกรรมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในทีวีมันเกิดขึ้นได้อย่างไรไหนลองเล่าให้อาตมาและท่านผู้ชมฟังสิ
ลูกชายนะครับชื่อกฤษณะสุริยการ เมื่อตอนชั้นประถม มีวันหนึ่งนะครับ ลูกชายแล้วก็ผมกับแฟนกับ
ปัญญา
ภรรยาเนี่ยนะครับ ก็ ขับรถผ่านหน้าโรงหนัง ตอนนั้นเขาอยู่ชั้นประถมปีที่6
แถวไหนโรงหนังแถวไหน
อยู่ที่สิงห์บุรีครับอำเภอเมืองสิงห์บุรีโรงภาพยนตร์มาลัยรามานะครับพอผ่านแล้ว ผมก็กลับบ้านเสร็จแล้วก็เขามานอนวาดรูปอยู่คนเดียว นอนวาดรูปอยู่คนเดียวเสร็จแล้วผมก็ไปสังเกตดู บอกเอ๊ะนี่รูป เป็นรูปหนุมานครับ
เอาไม่ใช่ได้วาดไม่ใช่วาดโปสเตอร์
ยังครับตอนนี้คือผู้ว่าถึงตอนเด็กนะครับว่าเขาสนใจตั้งแต่ตอนนั้น
แต่ไปเห็นโปสเตอร์โรงหนัง
ครับเป็นโปสเตอร์โรงหนังแล้วผมก็ถามว่าแบบอยู่ไหน ลูกชายบอกว่าไม่มีพ่อเอาไม่มีแล้วลูกวาดได้ยังไง ก็เมื่อกี้ไงเราผ่านหน้าโรงหนัง มีรูปหนุมานตัวเบ้อเร่ออยู่หน้าโรงหนัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เท่านั้นแหละครับเขาก็